เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องตัวหัวแร้งนะครับ ตัวนี้เป็นหัวแร้ง Sugon นะครับ เป็นตัว T60 นะครับ นี่ผมเพิ่งสั่งมาลองนะครับ สั่งมาจากจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกัน ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เขาเพิ่งออกผลิตภัณฑ์เพิ่งออก product มานะครับ ผมก็เลยสั่งมาลองเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะครับ เป็น bundle guide ตัวนี้จะมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนก็มีกับภาษาอังกฤษ ประมาณนี้ครับ โอเค อันนี้ก็จะบอกคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวการรับประกันของเขานะครับ เดี๋ยวเราดูกันแกะมาดูข้างในครับ เขาก็ห่อมาค่อนข้างแน่นหนาเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีชุดปลายหัวแร้งนะครับ แล้วก็ด้ามหัวแร้ง เดี๋ยวเราดูกันที่